หวัดดีจ้า วันนี้คุณแฟนก็พามากินที่ร้านอาหารนี่เลยนะคะ ชื่อนี้เลย แล้วนี่ก็คือบรรยากาศในร้าน แล้วนี่ก็คือเมนูทั้งหมดจ้า อ่านไม่ออกนะคะ ก็เลยเก็บภาพมาให้ดูนะคะ ราคาก็ประมาณนี้เลยจ้า ก็มีทั้งเนื้อแล้วก็มีทั้งไก่นะคะ ระหว่างที่รออาหารก็ซัดนี้เลยจ้า โคคาโคล่าก่อนเลย และนี่เลยจ้า มาแล้วนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้เลย
รสชาติเดียว เปรี้ยวๆ โอเค เอา eat.
แล้วเมนูที่แอนสั่งมากินกับแฟนในวันนี้ แอนก็ขึ้นชื่อของเมนูไว้ให้แล้วนะคะ มีสองเมนูจ้า มีชื่อว่าเมนู tavuk dürüm แล้วก็ tavuk beti พูดผิดหรือพูดถูกก็ไม่รู้ <laughs> ช่างๆ มันไปเถอะเนาะ แล้วนี่เลยจ้า พอเอาอาหารเข้าปากแล้วก็ตามด้วยพริกหยวก ไม่มีความเผ็ดเลยสักนิด เมนูที่แอนเพิ่งกินเข้าไปเมื่อกี้นะคะ เขาก็จะราดด้านบนนะคะ ด้วยซอสของมะเขือเทศแบบเข้มข้น ส่วนด้านในก็จะเป็นไส้ไก่กับชีสนะคะ
Chicken.
Yes.
And cheese.
Yes. Potato.
Potato too.
Yes.
แล้วก็นี่เลยจ้า อีกเมนูหนึ่งที่แฟนแอนสั่งมาให้ทดลองนะคะ แฟนบอกว่าเมนูนี้อร่อยมาก คำนี้ไม่เกินจริงค่ะ โคตร the best
Okay, you eat.
I eat with you because very much.
Okay, you eat.
อร่อย อี อร่อย
แล้วก็ส่งต่อให้ไอ้ตาอ้วนจัดการนะคะ เพราะมันเยอะมาก ไม่ไหวจ้า ถ้ากินได้หมดนี้นะ จะจุกตายแน่ๆ ครับ แล้วน้องพนักงานที่นี่ก็คือหล่อมากแก แล้วแกตัดภาพมาที่แฟนฉัน <laughs> ก็หล่อเหมือนกัน แกอย่ามาว่าแฟนฉันเด้อ แล้วน้องพนักงานคืออยากรู้อะไร คุยกับแฟนฉันนานมาก อยากรู้อะไรถามพี่ก็ได้นะจ๊ะ สุดหล่อ <laughs> คลิปนี้จบไปละ บ๊ายบาย